กันในการขับเคลื่อนให้โรงทานนี้ได้ไปเลี้ยงแก่บุคคลผู้มาทำบุญสร้างกุศลนะคะที่มาจากความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าหรือแม้แต่นะคะยาจบบริโภคต่างๆที่มาขอ
รับกฐินเสร็จจะได้ เอาอันนี้
โรงทานมาขออุปถัมภ์ต่างๆนี้ก็ยังได้อิ่มท้องกลับไปหนึ่งมื้อสองมื้อด้วยกันแล้วก็เป็นโรงทานที่รู้สึกว่าเป็นแก้วสารพัดนึกอยากกินน้ำเขียวชาเขียวน้ำแดงโซดาน้ำเขียวโซดา
วัดหนึ่งก็สามสิบนิดเอง อร่อยมาก
นะคะ
อร่อยมาก
คนชงก็มีแต่หล่อๆทั้งนั้นนะคะแล้วก็สวยๆด้วยนะคะอ่าแล้วก็ยิ้มหวานทุกท่านเลยให้การบริการดีมากนะคะดีมากนะคะดังนั้นก็ขอชื่นชมนะคะไปเห็นหลายที่แล้วนะคะขอชื่นชมผ่านเสียงนะคะทางกองอำนวยการว่าถือว่าเป็นโรงทานที่เป็นแก้วสารพัดนึกที่ตอบโจทย์ได้ตั้งแต่ผู้ใหญ่ไปจนถึงเด็กเล็กเด็กน้อยนะคะดังนั้นท่านใดต้องการที่จะร่วมสนับสนุนส่งเสริมโรงทานนี้สามารถเข้าติดต่อได้โดยตรงที่โรงทานเลยนะคะไม่ต้องอายถ้าโรงทานนี้ไปเปิดอยู่ที่ไหน นะไปเปิดอยู่ที่ไหนเหมือนท่านได้ไปเปิดด้วยเพียงแค่กาแฟสดนี่กิโลกรัมหนึ่งนี่ก็หลายตังค์แล้วนะเห็น เห็นเจ้าพนักงานเห็น คนที่ผู้ที่ทำโรงทานได้บอกว่าไปซื้อกาแฟสดมาทำเนี่ยทำเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่ลาเต้เนี่ยก็ต้องเป็นกาแฟสดที่มีคุณภาพเท่านั้นนะคะเฉพาะแต่เครื่องที่ทำกาแฟสดเนี่ยก็เป็นหมื่นแล้วแล้วกาแฟสดอีกแล้วเรามากินโรงทานของเขาเป็น freedom อีกนะเป็น free time อยากกินตอนไหนเขาชงให้อยากกินตอนไหนเขาชงให้แต่เบื้องหลังนี้อุดมไปด้วยรายจ่ายที่มหาศาลเพราะวัตถุดิบนั้นต้องนำเข้ามาเปิดโรงทานดังนั้นก็น่าคิดอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะเขาได้ทรัพยากรเหล่านี้มาจากไหนถ้าไม่มีเบื้องหลังของการสนับสนุนนะคะของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณเยือนของคณะผู้บริหารและก็ของคณะที่เปิดโรงทานดังนั้นแต่เราไม่ต้องกลัวไม่ต้องอายในบุญนะคะเดินเข้าไปขอร่วมบริจาคโรงทานนี้ด้วยได้ไหม อ่าหนึ่งร้อยบาทห้าร้อยบาทหนึ่งพันบาทนะคะถ้าเขาไปเปิดอยู่ที่ไหนเราก็ได้บุญนั้นเต็มเต็มนั่นเองนะคะ ดังนั้นขอกราบนะคะนมัสการพระคุณเจ้านะคะถ้าท่านมาถึงแล้วนะคะให้ท่านได้มาแจ้ง วัดนะคะของท่านนะคะที่กองอำนวยการนะคะโดยตรงจาก พี่จิมได้เลยนะคะหลังจากโฆษกได้เลยโดยตรงนะคะแล้วก็เจ้าภาพนะคะที่ถวายกฐินตกค้างนะคะเมื่อท่านมาถึงแล้วให้ท่านได้มาแจ้งนะคะทางกองอำนวยการนะคะถ้าท่านใดมีความประสงค์อยากจะถวายผ้าไตร นะคะเป็นอริยทรัพย์ของท่านในกองบุญกฐินตกค้างนี้นะคะท่านสามารถเข้ามาบูชาได้โดยตรงที่กองอำนวยการผืนละห้าร้อยบาทนะคะดังนั้นรายนามเจ้าภาพกฐินตกค้างประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะณวัดป่าโยธาประสิทธิ์นะคะขออนุโมทนานะคะท่านอาจารย์นะคะลำดับที่หนึ่งอาจารย์สาครอาจารย์มยุรีพัวพันธ์และครอบครัว คุณแม่อมรรัตน์ศักดานุกูลและครอบครัว ชมรมศิษย์เก่าโรงพยาบาลโคราชสองกองนะคะ
อาจารย์ถ้าถ้าท่านมาก็ พาท่านไปนั่งกันแล้วกัน เดี๋ยวพาไปดู
คุณ
ไม่ถ้าถ้า วัดไอ้ปราสาทมาท่านหลวงพ่อเจ้าวาดถ้าท่านมาให้ท่านนั่ง
ยู่เอ่งแซ่เดียวนะคะ นางสาวพรทิสุดานาคดีคุณภาสินีนาคดีคุณปัญจเลขากิตเวชชมรมศิษย์เก่าโรงพยาบาลโคราชบริษัทอโมโดจำกัดคุณแม่ยุพาภาชื่นและครอบครัวคุณแม่สุภาพเลิศอนันตสกุลและครอบครัวคุณพ่ออรุณคุณแม่บุญเกิดกิ่งจันและครอบครัวคุณแม่สุพางสุขภูลพร้อมลูกหลานคุณกิติพัฒน์ปรุงเกียรติและครอบครัวครอบครัวศรีวันคุณ
แต่ถ้าเกิดท่านไม่มาก็นั่ง
ชาตรีธีรทัศน์และลูกหลานคุณรุ่งอำไพเหล่าอุดมและครอบครัวคุณพ่อพิสิทธิ์คุณแม่เพ็งพันธ์สมบูรณ์พร้อมลูกหลานอาจารย์สุภานีสุพิษคุณสวภาพลอาสาและครอบครัวคุณไพโรจน์คุณสิริกุลพินิจแสงจันทร์และครอบครัวคุณชมหน้าคุณธวัชชัยรัตสมุทรและครอบครัวคุณพ่อวิทูลคุณแม่ปัทมาบุญแสนและครอบครัวคุณกันการเจริญผลและครอบครัว คุณเดือนเพ็ญพรหมเสาและครอบครัวคุณแม่ยุพดีวิริยานนท์พร้อมลูกหลานคุณยุวเรศงามเสมอและครอบครัวคณะศิษย์หลวงปู่เอียดทิตวิริโย วัดบ้านเฉนียงคุณแม่ประยงสายกลิ่นและครอบครัวคุณแม่อยู่เตียวแซ่ตั้งคุณพิพัฒน์วิริยะวิริยาธิวัฒน์คุณแม่อยู่เกียวแซ่ตั้งและคณะห้าคนคุณแม่มณีคุณสกุลชัยชัยสิทธิ์และลูกหลานครอบครัวราตรีสิริและครอบครัว คุณ นภศรสิริและครอบครัวคุณยุพาเสียงจ้างและสุธรรมเลิศวิชุหัตคุณอุดมทรัพย์สมศรีและครอบครัวคณะศิษย์เจ้าพระคุณสมเด็จหลวงปู่วิริยัง สิรินทโร นางสาวพัทวลนันท์ชากิจอัญวัฒน์และครอบครัวคุณธีรยาบุญใหญ่และครอบครัวคุณจุรีพุทธานุและครอบครัวคุณ มัชนา แต่วงวานและครอบครัวคณะศิษย์เทิดศักดิ์มั่นหมาย อาจารย์เทิดศักดิ์มั่นหมายและคุณพินันนันทพร และคุณแม่นงลักษณ์จินตเวชกองที่ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ นะคะ ดังนั้นขออนุโมทนาเจ้าภาพกฐินตกค้างด้วยนะคะ ดังนั้นอานิสงส์ของการถวายกฐินเนี่ยนะคะ แม้ไม่ได้ปรากฏในพระไตรปิฎกเลย แต่ได้ทราบกันโดยทั่วกันว่าผู้ได้มีโอกาสในการถวายกฐินหรืออนุโมทนากฐินแม้เป็นบริวารก็ตามที หนึ่งจะเกิดในตระกูลดีมีสัมมาทิฏฐิ มีชื่อเสียงกิตติยศดีงาม สอง เกิดมามีร่างกายที่คุณลักษณะงดงามสมส่วน สาม เกิดมามีผิวพรรณดีจิตใจแจ่มใสรื่นเริงเบิกบาน ห้า เกิดมามีทรัพย์สมบัติมาก ไม่ลำบากในการเลี้ยงชีพ อ่าสี่นะคะ แล้วก็ห้า เมื่อละโลกนี้ไปแล้ว ย่อมไปบันเทิงในโลกสวรรค์ แม้นพระราชพรหมยานหลวงปู่ฤาษีลิงดำ ยังได้กล่าวอานิสงส์ในการถวายกฐินไว้ว่า บุคคลที่ทอดกฐินครั้งหนึ่งในชีวิต จะปรารถนาพระโพธิญาณก็ย่อมได้ นั่นหมายความว่าจะปรารถนาเป็นพุทธเจ้าก็ได้ จะปรารถนาเป็นอัครสาวกก็ได้ จะปรารถนาเป็นมหาสาวกก็ได้ จะปรารถนาเป็นอรหันต์ปกติก็ได้ รวมความว่าถ้ายังไม่ถึงพระนิพพานเพียงใด คำว่ายากจนเข็ญใจ จะไม่มีแก่ผู้ถวายกฐิน ในครั้งหนึ่งของชีวิตนะ ดังนั้นการถวายกฐินครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ย เพียงเรามีผ้าไตรถือไว้ในมือของเรา และได้กล่าวถวายกฐิน และไปวางไว้ต่อหน้าพระสงฆ์เหล่านั้น ท่านคิดดูเถิดว่าอานิสงส์นั้นจะมีมากมายสักเพียงใด อานิสงส์จะอุดมสมบูรณ์ขนาดใดนะคะ ดังนั้นผ้าไตรเนี่ย เปิดให้บริการแล้วนะคะ ผ้าไตรนี่เปิดให้บริการแล้วจากกองอำนวยการผืนละห้าร้อยบาทนะ แต่คุณผู้หญิงนะคะ อาม่า นะคะ คุณผู้หญิงนะคนงามนะคะ อย่าปราศจาก ประโยชน์นะ อย่าปราศจากประโยชน์ อย่าเป็นโมฆะบุรุษนะคะ เมื่อมาถึงแล้ว ขอให้มีผ้าไตรถือไว้กับมือ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ ถือว่าบุญกฐินเกิดขึ้นกับฉันแล้ว ถือว่าฉันได้เป็นเจ้าภาพกฐินแล้ว โอ้ ฉันได้ทำครั้งหนึ่งในชีวิตฉันได้ทำแล้ว ครั้งนี้จะเป็นการจำของฉันไปตลอดทุกลมหายใจ แม้แต่ฉันจะมีความลำบากขับแค้นใจขนาดใดก็ตาม ฉันก็จะคิดถึงบุญที่ฉันได้ถวายผ้ากฐินครั้งนี้ด้วยผ้าไตรหนึ่งผืนนะคะ นึกถึงบุญของตนเอง นึกถึงกุศลของตนเอง